สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ LINE บนเว็บอยู่นะครับส่งรูปไปแล้วรู้สึกว่าภาพมันไม่ชัดนะครับบางทีอาจจะเป็นที่ setting ตรงนี้ไว้อยู่นะครับให้ลองปรับดู อย่างแรกเลยเมื่อเพื่อนๆล็อกอินตัว Line เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะให้กดไปที่เมนูจุดๆๆ3อันตรงนี้นะหรือว่าตั้งค่านะครับ และไปที่เมนูแรกเลย Setting หรือตั้งค่า จากนั้นทางด้านขวามือให้ไปที่เมนูแชทครับผม ในส่วนของความละเอียดรูปตรงนี้นะตรงที่ลูกศรชี้ ของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นมาตรฐานอยู่แบบนี้นะครับให้เรากดลงไปและเลือกเป็นความละเอียดสูงแบบนี้ครับผมชึบและกดปิดตรงนี้ไปได้เลย และคราวหน้าเมื่อเพื่อนๆส่งรูปนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามคุณภาพของรูปที่เพื่อนๆส่งเลยครับผมโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับได้ผลยังไงมาพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ